สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ฉุยผู้ค้นศาสตร์เบอร์โทรตรงพื้นดวงชะตานะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของเลขมงคลเรื่องการเงินและโชคลาภของแต่ละลัคนาเพื่อไปหาเบอร์มงคลด้วยตัวเองแบบง่ายๆ แต่อย่าลืมนะ ถ้าให้อฉุยจัดให้ละเอียดและลึกซึ้งกว่านี้ครับ มาต่อกันเลยครับ ลัคนาที่ห้า ลัคนาสิงห์ครับ ลัคนาสิงห์นะครับ มีดาวการเงินและโชคลาภเป็นเลขตัวเดียวกันนะก็คือเลขสี่ครับ ไปหาสี่นะครับในเบอร์โทรนะครับ คุณก็จะมีทั้งการเงินและโชคลาภครับ ลัคนาถัดไปครับ ลัคนาที่หกนะครับ ก็คือลัคนาราศีกันครับ มีดาวการเงินคือเลขหกและดาวโชคลาภคือเลขสองครับ หาเบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขหกและเลขสองอยู่ในนั้นนะครับ ถัดไปลัคนาที่เจ็ดครับ ลัคนาราศีตุลมีดาวการเงินเป็นเลขสามครับ และโชคลาภเป็นเลขหนึ่งครับ คุณอย่าไปหาเลขสามหนึ่งอยู่ติดกันในเบอร์โทรนะ เพราะสามกับหนึ่งอยู่ติดกันเป็นเลขคู่ศัตรูนะ ไปหาเลขสามหนึ่งที่อยู่แยกกันนะครับ มีเลขอื่นมาคั่น ก็จะช่วยเรื่องความเป็นมงคลได้ครับ ลัคนาสุดท้ายในคลิปที่สองนี้นะครับ คือลัคนาราศีพิจิกครับนะครับ ลัคนาราศีพิจิกนะครับ มีดาวการเงินนะครับ หรือเลขการเงินนะครับ คือเลขห้า และโชคลาภคือเลขสี่ครับนะไปหาเบอร์โทรศัพท์ที่มีสี่ห้าห้าสี่นะครับ จะช่วยส่งเสริมเรื่องการเงินและโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอคลิปสุดท้ายครับ สี่ลัคนาสุดท้ายใช้เลขมงคลที่เสริมเรื่องการเงินและโชคลาภอย่างง่ายๆ คือเลขอะไรมาเจอกันนะครับ